กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ้า พบกับอีหล่าน้อยอีกแล้ว สีนานวลคนอ้วนของตรงพะลงย่านเนาะพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกุดจี่ขี้เนาะพี่น้องจ้า เป็นที่มันเกิดนำขี้งัวขี้ควายเนาะพี่น้อง อันมันสามารถกินได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน อาหารของคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่า มันสิมีบ่เนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินว่าเขามาขุดแล้ว เฮามากับยายซุ่มแสงคือเก่าจ้าพี่น้องจ๋า บ่ได้มาทำลายสัตว์โลกแต่อย่างใดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นวิธีการหากินเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะพี่น้อง เฮาไปกันเลยเด้อค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ยายซุ่มแสงเพิ่นก็ย่างมาแต่บางไกล ให้เพิ่นขุดให้พี่น้องป้องปายเบิ่งว่าสิมีบ่ขวยนี่ มันก็สิอยู่นำขี้วัวขี้ควายเนาะพี่น้องเนาะ เวลางัวควายมันขี้ลงจังซี่ ตื่นยามมื้อเช้ามาเฮาก็สิมาขุด มันก็สิอยู่ ขุดฮูอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นสัตว์โลกน่ารักเด้อพี่น้องจ๋า ใส่แม่เห็นบ่ มันสิเป็นฮูเนาะ จุปูจิปีคือแท้ มื้อนี้ยายซุ่มแสงก็พาตื่นแต่เช้าเนาะพี่น้องจ๋า เพิ่นตื่นแต่เช้าอย่างดี แต่ว่าเพิ่นมาหาขวยกุดจี่ เพิ่นหาบ่เห็นเนาะ ปุ่นมาพองหมา โอ้ย <laughs> หมากะหลาย ตายแล้ว เห็นบ่เนาะ สับแล้ว พี่น้อง ล่าสุดก็สับแล้วนะจ๊ะ นี่เนาะพี่น้อง โตกุดจี่เนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นอาหารหากินยากเด้อพี่น้องจ๋า แต่ว่าก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้อง สิเอาไปขั่วเนาะพี่น้องจ๋า ขั่วใส่รสดี แซ่บเด้อพี่น้อง อิ แม่เห็นขามันอยู่
บ่เห็น มันไปอยู่ไส
เห็นบ่
มันไปไหนหมด
อ๋อ มันเป็นขี้ดิน ขี้หิน
เออ
อีนั่นเด้ นี่ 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 แม่นโตมันบ่
บ่แม่น
ขี้หิน
บ่เห็น
ยายซุ่มแสงก็พามาแต่เช้าเนาะพี่น้องจ๋า มาพร้อมสมุนน้อยเนาะพี่น้อง สามโต
บ่เห็นจักโต
คุณแม่ฮูบักใหญ่หนึ่ง
ตะกี้มันคือว่ามีโตมัน มันขวยเก่ามันบ่
จัก
เป็นขวยเก่ามันเด้นี่
แต่ว่าขวยใหญ่ๆ เด้นั่นเด้ ให้แม่เบิ่ง
จุดจี้ตัวนี้ จุดจี้มันก็กินได้เนาะ กินได้นี่นี่
กินได้อยู่
เอาไปทอดใส่น้ำมัน
ใส่รสดีจักหน้อยเนาะแม่เนาะ นึ่งข้าวฮ้อนๆ จ้ำแจ่วโป๊ะ แซ่บปานหยังล่ะพี่น้องจ๋า ชีวิตของคนอีสานเนาะพี่น้อง อีสานบ้านเฮา เป็นไดยายซุมแสง
โอ้ย มาขุดกุดจี่มื้อนี้
<laughs> ยายซุมแสงมาขุดกุดจี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิอยู่นำทุ่งนาเนาะพี่น้องจ๋า อย่าไปเห่าควายเพิ่น ควายเพิ่นสิซน ตายแล้ว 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 อย่าไปเห่าควายเพิ่น เนี่ย ตายแล้ว อย่าไป <laughs> โอ๊ย ซนแล้ว มาพี้ อย่าไปเห่าควายเพิ่น ห่าแดกมึงเอ้ยเนาะ มาตาม ตามมา มาแล้ว อย่าไปเห่าควายเพิ่น เห็นบ่ควายนั่น อย่าไปเห่ามัน มันซนมึงดิน ควายเก่าควายใหม่ เห็นเบิ่งดีๆ กันนะ
มีโตบ่น้อนี่เนาะ
ฮูคือเลิกดีแท้แม่ มดแดงคือหลายแท้ ให้แม่ อุ้ย แม่โตบักใหญ่หนึ่ง กุดจี่ใหญ่ นี่เนาะพี่น้องจ๋า มันก็สิอยู่นำไอ้ขี้ควายเนาะ อยู่ทางล่างเนาะแม่เนาะ เฮาเบิ่งผิวเผินมันอาจสิเบิ่งบ่ออกปานใด แต่ว่าคันเฮาได้เปิดขี้ควายออกแล้วเนาะพี่น้องจ๋า มันก็สิอยู่ใต้ขี้ควาย มันก็สิเป็นขุดฮูอยู่
อ้าว อยู่หม่องใดเนี่ย ตัวดำๆ นี่
เป็นตาคือบ่น้อยายซุมแสงจ้ะ เห็นบ่ นั่นพี่น้องจ๋า เฮาก็ซาวไปเนาะพี่น้อง มันก็สิอยู่นำฮูหรือว่าอยู่นำซอกขี้งัวขี้ควายเนาะพี่น้องจ๋า เป็น นี่แหละพี่น้อง เวลางัวควายขี้นะอย่าไปด่ามันเด้อพี่น้องจ๋า มันมีคุณประโยชน์กับเฮา แม่นบ่แม่
กินได้
กินได้เนาะพี่น้องจ๋า มันก็สิมีสัตว์ตัวเล็กๆ ให้เฮากินเนาะพี่น้องจ๋า
มันก็อยู่นำขี้ควาย มันก็กินได้
กินได้เนาะ นี่พี่น้อง ให้แม่มาเบิ่งขี้กองนี่ อุ้ย เห็นขี้ว่าซั่นว่าแม่นดีใจ เห็นขี้งัวดีใจแล้วพี่น้องจ๋า ยายซุมแสงบอกว่า เห็นขี้งัวแล้วดีใจ
เดินหาจนมาก็บ่เห็น
แดดก็ออกแล้ว มีบ่แม่ ขวยเก่าติ พี่น้องจ๋า มันก็สิเป็นขวยแบบนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ขวยเก่ามาแล้ว นี่มันก็สิเป็นขวยพูอยู่พีอยู่จังซี่เนาะจ้า คุณยายสุมแสงก็กำลังย่างหาอยู่ บ่ฮู้ว่าสิมื้อนี้สิหมานบ่เนาะพี่น้องจ๋า วางไปซับดอกกระเจียว อันกระต่ากับฮั่ว มามื้อนี้ขุดบ่ได้ฮั่วเด้อพี่น้องจ๋า บ่ฮู้ว่ามันสิหมานบ่ เฮาก็สิพากันย่างหาเบิ่ง อุ้ย บรรยากาศดีดียามมื้อเช้า แม่ยายจ้อยมันไปทางใดบุ เพิ่นก็สิขุดเอาตายเป็นคือกันล่ะ แม่ก็สิได้ ไปหาไล่ควายเพิ่นแม่นบ่ มาสูนี่แม่ไปไล่ควายเพิ่นแหม คุณยายดำ มึงนมฝาดตัวเลียตัวเลียอยู่ ไปหาไล่ควายเพิ่นมึง โอ้ย ไม่ได้ล่ะแม่
มันมีโต มีโตบ่ อีกตัวหนึ่งอีกน้อยๆ มัน
น้อยๆ ก็เป็นโตกันล่ะ
น้อยๆ ก็เอา เอาได้อยู่
สิได้พอขัวบ่น่ะแม่มื้อนี้ แต่ฮูมันน้อยเนาะ นั่นเด้ฮูใหญ่ๆ ใส่มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันนี่ พ้อฮูมาแล้ว ยายสุมแสงกำลังขุด บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด
เฮ้ย อันนี้คือบ่เห็นเลย
นี่เด้ นี่ นี่ แม่ควายนั่น เออ นั่นละ
มีบ่เนาะนี่เนาะ
เห็นบ่
นี่มีอยู่
เอ๊ะ อย่าไปสับมันเด้อ
นี่
กุดกี้ขี้พี่น้องจ๋า
ขี้ควาย กินได้ มันบ่เบื่อ เฮาก็กินมาตั้งแต่พ่อแต่แม่พุ้นเนาะ พ่อแม่ก็พากินแบบนี้เด้
คือบ่แม่ อันนี้ของใหม่อยู่นี่พี่น้องจ๋า เป็นตาคืออยู่
อันนี้มันขี้ใหม่ๆ ขี้ใหม่ๆ มันนี่มันค่อยมีโต ถ้าบ่ขี้ใหม่มันก็บ่มีโต
มันก็สิมีกลิ่นเฉพาะโตเนาะพี่น้องจ๋า มันก็สิมีกลิ่นแบบว่า
มันหอมดีเด้
นั่นๆ แม่โตหนึ่ง มีกลิ่นเฉพาะโตของมันเนาะพี่น้องจ๋า อาจสิเป็นกลิ่นบ่พึงประสงค์ของไผหลายๆ คน หรือว่าผู้ใดกำลังกินข้าวอยู่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าอันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
เดี๋ยวแม่เบิ่ง
นั่นเด้ นั่น นั่น นั่น
นี่ นี่ นี่
เออ ไคอยู่ กุดจี่ขี้
กุดจี่ขี้ควาย เอาไปกินได้
ยายซุมแสงก็บอกภาษาไทยเป็นแล้วเนาะพี่น้องจ๋า
กินได้อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะตามอยู่นี่
นั่น นั่น นั่น
แล้ว อันนี้กินได้นี่ นี่ อันนี้มีเขา อุ้ย นี่ที่ตัวนี้ นี่บ่เนาะ หาที่นั่นกินก็ยังบ่มีเลย หาควายขี้ควายก็หาอยู่
มันหาลางเทื่อมันก็บ่พ้อเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าควายนี่บ่ฮู้ว่ามันสิขี้หม่องใดเนาะพี่น้องจ๋า คืออย่างคนเฮาล่ะ คนเฮาก็ยังปวดขี้หม่องใด มันก็ยังขี้หม่องหั้น เฮาก็ย่างซาวหาเอาเนาะพี่น้อง ว่าสิพ้อขี้มันบ่ว่ามันสิขี้หม่องใด แดดก็ออกแล้ว เห็นบ่
นี่ นี่ นี่
โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ อันนี้มีเขาพร้อม
อันนี้ตัวเถิกมันนี่ นี่
ตัวเถิก พี่น้อง ตัวเถิกมันสิมีเขาเนาะพี่น้องจ๋า
มันเป็นเขาแบบนี้ บัดนี้ตัวแม่มันสิบ่มีเขาเด้
ตัวแม่มันสิบ่มีเขาเด้อพี่น้อง ตัวเถิกมันสิมีเขา ก็คือจั่งผู้ชายแหละพี่น้องจ๋า ผู้ชายมันก็สิมีเขาเนาะพี่น้อง ผู้หญิงมันก็สิบ่มีเขา
นี่ตัวนี้ นี่ อันนี้กุดจี่หมุมนี่
กุดจี่หมุม แม่นไปตรงในกุดจี่หมุม
กุดจี่หมุมมันกับหัวเรียบๆ เด้นี่ มันบ่มีเขาเด้ มันตัวเรียบๆ หัวเรียบๆ นี่ก็เรียบๆ มันคนละอย่าง
ยายซุมแสงก็สู้ตายเนาะพี่น้องจ๋า ว่าเพิ่งจะกินกาแฟมาว่ามื้อเช้า เพิ่นก็สิมีแฮงสู้อยู่ เพิ่นก็ฮ้อนแล้วเนาะ เพิ่นก็เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง นั่นนั่นนั่น ตัวใหญ่บ่แม่ โอ้ ตัวผู้ตัวแม่คือตัวใหญ่แท้
อันนี้ตัวแม่
ขวยหนึ่งนี่มันสิได้ประมาณ คันพ้อขวยที่มันมีเนาะแม่ มันสิได้ประมาณ 10 20 โตได้เนาะแม่เนาะ คันพ้อขวยที่มันมี แต่ว่า อี อย่าไปสับมันนั่นนั่น
เดี๋ยวค่อยๆ อยู่เด้ ไป เขียนว่า จั่งค่อยสิพ้อเด้ มันกินอิ่มแล้ว แล้วมันค่อยไปหาขี้ที่ควาย <laughs> ถ้าควายมันบ่อิ่มมันก็บ่ขี้ออกเด้
ยายซุมแสง
มันหาง่ายเด้ขี้ควาย
ยายซุมแสงก็ท้อใจแล้วเนาะพี่น้องจ๋า นั่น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  แม่นบ่นั่น
เดี๋ยว มันมีบ่น้อนี่ อันนี้มันโตใหญ่ มันลึก
เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อแม่ คันแม่นปวกก็สิเป็นพญาปวกเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็พญาขี้ควายเนาะพี่น้องจ๋า มันก็สิอยู่เลิกแน่จักหน่อย
เอ้า ไปเบิ่งหม่องใหม่
ไปพี่น้องจ๋า บ่คือแล้วล่ะ พะนะยายซุมแสงว่า ยายซุมแสงกาแฟเบิดฤทธิ์แล้ว พร้อมสมุนเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> ไปไสก็มีแต่สมุน
เข้าไปในท่อแล้ว
เออ ตอนนี้เนาะพี่น้อง หมากำลังเห็นงูเนาะพี่น้องจ๋า เข้าไปเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ย มันหายากอยู่ดิ จุดจีก็เลย
ยายซุมแสงว่ามันหายากพี่น้องจ๋า เพิ่นย่างมา 8 กิโลเพิ่นว่า
จนว่ามันสิขี้ออกเนาะ จนว่ามันกินหญ้าอิ่ม กินหญ้าอิ่มจนว่ามันสิขี้ออก บัดนี้มันค่อยได้ดิพี่น้องเอ้ย มันหายาก อุดลงไป